มวยไทยไปมวยโลก นี่คือนักมวยที่เก่งที่สุด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีที่สุด และเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจที่สุด จากเคยติดคุกสู่แชมป์โลก อำนาจรื่นเริง ด้วยลีลาการชกที่พริ้วไหว ผนวกกับไหวพริบสุดแพรวๆทำให้อำนาจก้าวไปสู่การเป็นแชมป์โลกได้ในเวลาไม่นาน แม้จะเริ่มชกมวยอาชีพด้วยวัย สามสิบ กว่าก็ตาม ล่าสุดอำนาจรื่นเริงได้เดินทางไปชกเพื่อป้องกันตำแหน่งกับนักชกที่คนไทยทั้งประเทศแค้นมากที่สุดคนหนึ่ง ซูชิหมิง นักมวยชาวจีนที่เอาชนะแก้วพงประยูนนักชกขวัญใจชาวไทยเมื่อโอลิมปิกที่นครลอนดอนไปแบบค้านสายตา และวันนี้เขาทำสำเร็จแล้วนำเข็มขัดแชมป์กลับบ้านมาฝากคนไทยทั้งประเทศอย่างสมศักดิ์ศรีและน่าภาคภูมิใจ สปอร์ตมาเฟียกีฬาตัวพ่อพาไปเปิดใจนักมวยแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยอำนาจรื่นเริง
ก่อนไฟท์ที่จะเริ่มขึ้นเขาบอกมีสื่อจีนกับสื่อรอบโลกมาที่บ้านคุณห้าสิบหกสิบคนจริงไหม
ครับมาเขา
มาสอดแนมอ่ะผมใช้คำนี้ถูกไหม
ใช่ครับก็เหมือนกับแบบเขามามาดูการฟิตซ้อมของเราว่าเราซ้อมไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วเขาก็ถามเหมือนเขาหลอกถามเราว่าเรามีไม้ตายอะไรที่จะไปใช้กับซูชิหมิง
อ่า
แล้ว
ถามว่าเรามีไม้ตายอะไร
ครับผมแต่แต่ผมก็ปฏิเสธเขาไปบอกว่าตอนนี้ผมยังยังไม่พูดก็คือให้ไปดูที่บนเวทีเอา
แอ
ครับผม
ตอบเหมือนดาราเลย
ก็เหมือนไง
ฉากเด็ดเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคืนนี้
ครับ แค่เราเราพูดไปเขาเขาอาจจะไปแก้ก่อนครับ
<laughs> ทำไมคุณไม่บอกแบบโกหกเขาล่ะสมมติคุณมาเก่งหมัดขวาก็บอกอ๋อช็อตเด็ดคือหมัดซ้ายอะไรเงี้ย
มันมัน ก็คือว่ามันไม่ได้ครับก็คือว่าแต่เขาเขาต้องแก้ทั้งสองหมัดอยู่แล้ว
อ่า อ่าเพลงโปรดผมทราบมา จริงๆผิดหวังนะเพราะว่าเขาบอกว่าอ่าเพลงเพลงโปรดที่เวลาฟังแล้วคุณแบบ
อ่าของ ครับผมใช่ครับ
ไหนลองไหนลองโชว์หมัดสักหนึ่งสองแบบดูเจ๋งๆให้ดูซิ
ครับ ก็จริงๆแล้วผมชอบพระเจ้าตากครับ
โอ้โหผมชอบมากยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดียวโอ้โห
ครับก็ อะไรเงี้ยนะครับครับผม
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าว
แล้วก็ชอบบอดี้สแลม
ครับผม
เพลงอะไร
อ่าแทบทุกเพลงครับของพี่เอา
อ่า
ครับแล้วก็มีแคทครับ
แบงค์คลาช
น้องครับผม
แต่ปรากฏว่าอ้วนนี่ไปชกมาเก๊ามันไม่เห็นเปิดเพลงเราเลยฮะ
<laughs> เขาไม่ให้เปิดครับ
เกิดอะไรขึ้นเขาบอกห้ามห้ามเปิดเพลงที่มีเนื้อร้อง
ครับผมผมผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ทำไมอ่ะ เออ
ก็ต้องถามที่ลูกพี่ครับว่าเขาเขาคุยกันยังไง
เออทีหลังเป็นแชมป์คราวนี้บอกแล้วไม่เปิดไม่ชก
ครับผม
ผมหัวใจเกือบวายยกสองคุณถ้าเห็นภาพ อันนั้นลงไปนี่ลงไปจริงๆป่ะฮะ
จริงๆ จริงๆแล้วเราอ่ะเรา ไม่ได้โดนหมัดเขานะครับเพราะเพราะเราโดนช่วงนวมเขามากกว่าแต่ปลายหมัดเขาเนี่ยมันโดนตรงไหล่เรา
อ่า อ่าเหมือนเสียการทรงตัว
ก็ ครับแล้วก็อีกอย่างขาเราไปยืนข้างในเขา
อ่า
เหมือนเขาผลักมาแล้วเราก้าวขาออกไม่ทัน
เข้าใจคือไม่ใช่ล้มเพราะหมัดล้มเพราะเหมือนจังหวะมันมันชุลมุนมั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 ่วๆกัน
ครับผมใช่ครับ ครับ แล้วก็กรรมการข้างบนเขาไม่ได้นับนะครับกรรมการข้างบนเนี่ยเขาเขาเขาจะมองเห็นเลย
อ่า
ว่าเราเราโดนตรงนี้
อ่า
แล้วกรรมการข้างล่างเป็นคนสั่งนับ
อ๋อซึ่งกองเชียร์ผมอยากจะถามคุณเพราะคุณเป็นคนเก่งมาก
ครับ
คนหลายคนจะเก่ง ด้วยเสียงกองเชียร์
ครับผม
ฟุตบอลเขาบอกเลยว่ากองเชียร์คือผู้เล่นคนที่สิบสอง มวยต้องบอกว่าแฟนๆมาเก๊าเนี่ยยุติธรรมมาก
ครับผม
เขาชกโดนไม่โดนเฮ คุณชก โดนไม่โดนมีโหด้วยนะฮะ
ครับมีโหครับมีโห
คุณคุณรับความกดดันอย่างนี้ยังไง
จริงๆแล้วผมคิดว่าความกดดัน
ได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินได้ยินหมดเสียงโห่ของเขาได้ยินหมดแต่เราก็ต้องต่อยอยู่ในเกม
อืม
สมาธิผมจะอยู่ในเกมมากกว่ากับกับเสียงเสียงเชียร์ของของเขานะครับถ้าของเรา
อืม ครับ
เสียงเชียร์ของเราเราก็คอยคอยคอยฟังอยู่ว่าว่าถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย
อ่า เสียงเชียร์เรามีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์จากทั้งสนาม
อาจจะสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับของเขาจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับหรือของเราห้า
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ผลสุดท้ายสิบเปอร์เซ็นต์ของเราก็กบของของเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปหมดเลย
อ่า
ก็สุดท้ายก็เป็นเสียงของของคนไทยหมดในสนาม
อืม จำไม่ผิดยกแปดมึง
ครับประมาณนะครับ
แอะมาป๊อกเข้าไป
ครับ
ทีนึง
ครับผม
อันนั้นจงใจไหม
ก็เหมือนกับแบบเขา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 ต่อยผมแล้วผมดึงแล้วเขาหมุนไปก็เหมือนเราเอานวมไปเคาะเขาถ้าถ้าลูกนั้นถ้าผมเคาะแรงนี่เราแพ้เหมือนกัน
อ่า อันนั้นเคาะเล่นๆ
ครับผม
เคาะด้วยความเอ็นดูแต่เจตนา
ครับ ครับแล้วก็เราเราก็เหมือนกับแบบเราคุมเกมอยู่หมดแล้วครับ
อ่า ผมถามในฐานะแฟนมวย
ครับ
ผมไม่รู้เรื่องมวยถ้ามืออาชีพผมจะบอกคุณว่าคนดูเขาคิดยังไงเพราะทุกอย่างที่คุณทำคุณมีเหตุ
ครับผม ครับผม
คุณมีผลอยู่แล้ว
ครับ
คนก็สงสัยบอกว่า คุณโชคดีนะ
ครับผม
แต่คนน่ะมันชอบดูมวยบุก
ครับ
เขาบอกแทนที่จะเอาเวลาไปยืนสิบสองยกอ่ะไม่มานั่งแล้วชกให้มันมันกว่านี้มันมันไม่บุกเยอะกว่านี้
<laughs> จริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าเราไปบุกมากอ่ะเพราะมวยส่วนมากมวยตอนเนี้ยถ้าถ้าเราบุกหรือว่าเราแลกอ่ะถ้าถ้าเราไม่จะจริงอ่ะเราแพ้แน่นอนเพราะเราต่อเจ้าบ้าน
เพราะ อ่า
เราต้องเน้นเราต้องเน้นทุกทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ
เพื่อให้เพื่อให้ออกมาให้เราได้คนเดียวครับคือว่าถ้าเราไปบวกกับเขาเนี่ย
อ่า
เราอาจจะแพ้
คือบวกสามหมัดไม่นับไอ้นั่นสองหมัดมันนับเลย
ไม่นับ นับ ครับผมเขาได้แน่ๆก็คือว่ายิ่งยิ่งแลกกันง่ายยิ่งเขายิ่งได้เลย
อ่า
เราต้องเราต้องเน้นเราต้องจะจริง
คือที่หนีหรือบางครั้งที่รับจงใจหมด
ครับผม
เพราะว่าคุณชนะคะแนนเขาได้เพราะว่าคุณต้องชนะเขาเยอะมากอ่ะเพราะถ้าเกิดสูสีคุณเจ็ดเขา
ครับผมครับ
คุณคุณหกเขาสี่ผมว่าเขาชนะนะ
ครับผม
ฉะนั้นคุณต้องชนะเขาขาดลอยมากนะฮะ
ครับอย่างน้อยก็ต้องมีสามสามแต้มขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าอ่านามสกุลของเขาก็คือรื่นเริง
ครับ
และมาวันนี้มันเป็นความรู้สึกที่คุณได้มอบให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
สู้ต่อไปขอบคุณมากครับผม
ครับครับผมครับขอบคุณครับ
และนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องราวของอำนาจรื่นเริง กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรายการสปอร์ตมาเฟียกีฬาตัวพ่อของเราแล้วก็พบกันได้อีกครั้ง ทุกวันอาทิตย์ สี่ทุ่มสิบห้า ถึง สี่ทุ่มสี่สิบห้า ทางช่อง สาม Variety หากใครอยากจะดูรายการ เบิ้ล ย้อนหลัง ข้างล่างนี้ครับที่ YouTube ของเรานะครับ และวันจันทร์ห้ามพลาดรายการช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ทางช่อง สาม Original ช่อง หนึ่ง สามสิบสาม และก็ สี่สิบสาม สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที และใครก็ตามที่อยากจะมาร่วมทีมกับเราตอนนี้เรากำลังมองหาทั้งโปรดิวเซอร์และก็ครีเอทีฟนะครับก็สามารถส่งผลงานของคุณมาได้ที่อีเมลของเรานั่นก็คือ join team champ at gmail dot com ก็หากใครอยากร่วมงานกับเราก็ส่งมาเลย หากใครโดนก็ จัดไป แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ